สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้จะเป็นการรีวิว The Ra3bit Boxset นะครับ ที่ได้จากการซื้อบัตรเข้าชม The Ra3bit Mini Fan Meeting ร่วมรับชมหนังสั้น The Ra3bit ในโรงภาพยนตร์นะครับ สำหรับวันนี้เรามี Box Set ทั้งหมด สอง กล่องด้วยกัน โดยใน สอง กล่องนี้ครับ ในแต่ละกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง หน้ากากกระต่าย หนึ่ง ชิ้น สอง รูป Special Act หนึ่ง ใบ สาม เข็มกลัด The Ra3bit หนึ่ง ชิ้น สี่ เข็มกลัด First Rabbit อีก หนึ่ง ชิ้น ห้า บัตร High Touch หนึ่ง ใบ สุดท้าย บี เอ็น เค Token หนึ่ง ใบ ซึ่ง หนึ่ง ใบเนี้ยจะ redeem ได้ทั้งหมด สาม โทเค็นนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะสุ่มได้ของใคร มาเปิดที่กล่องแรกกันเลยนะครับ สำหรับ box set หน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นกล่องกระดาษแข็ง ข้างในก็จะบรรจุของหลวมๆเอาไว้ โดยชิ้นแรกก็คือ ชิ้นที่หนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับ หน้ากากกระต่ายหนึ่งชิ้น พร้อมเชือกและซองใส่ ก็จะเป็นรูปกระต่ายที่เป็นอยู่ในภาพยนตร์หนังสั้นนะครับ มีเชือก มีซองใส่ สอง Special Act หนึ่งใบ ซึ่ง Special Act เราจะได้รูปของใคร มาดูกันเลย ได้รูปของน้อง น้องแพมแพมนะครับ Special Act ได้รูปของน้องแพมแพม สามเนี่ยจะเป็นเข็มกลัด The Ra3bit ก็จะมีเข็มกลัดอยู่ในซองทั้งหมด สองอัน ด้านซ้ายเนี่ยเป็น Rabbit Zen ส่วนด้านขวาเนี่ยเขียนว่า Rabbit เอ็ม วี นะครับ มาดู Rabbit เอ็ม วี ก่อน อันนี้จะเป็นรูปที่ถ่ายใน เอ็ม วี ของ First Rabbit นะครับ แกะเลยนะครับว่าเราจะได้เข็มกลัดของน้องอะไร ได้ของน้อง น้องยาหยีนะครับ แล้วก็เข็มกลัด First Rabbit ชุดเซมจะได้ของใคร มาดูกันเลย ได้ของน้องโยเกิร์ต แล้วก็สุดท้ายเนี่ย เราก็จะได้ บี เอ็น เค Token หนึ่งโค้ด ข้างหน้าจะเป็นรูปของน้องแพนเค้กนะครับ ข้างหน้านี้จะสุ่มแบบเหมือนกัน สรุป box set กล่องแรกได้โทเค็นของแพนเค้ก ได้ Special Act ของแพมแพม ได้เข็มกลัด เอ็ม วี น้องยาหยี แล้วก็เข็มกลัดชุดเซมของน้องโยเกิร์ตนะครับ สำหรับกล่องแรก มาดูกล่องที่สองกันเลยนะครับ กล่องที่สองเนี่ย เหมือนกันเช่นเคย อันแรกก็จะเป็น หน้ากากกระต่าย พร้อมซองและเชือก มาดูรูปสุ่ม Special Act นะครับ ได้ของน้อง น้องเอิร์ธนะครับ แล้วก็เข็มกลัด เข็มกลัด เอ็ม วี จะได้ของน้อง น้องอะไร น้องโมเน่นะครับ ต่อมาเป็นเข็มกลัดชุดเซม ได้ของ น้องเกรซนะครับ สุดท้าย บี เอ็น เค Token Redeem Code ได้ของน้องฮูป center นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของบัตร High Touch นะครับ ซึ่งเราไม่มีเวลาไปใช้นะครับ <laughs> โอเค สำหรับ box set กล่องที่สองก็จะได้รูปสุ่มของน้องเอิร์ธ เข็มกลัดน้องเกรซ แล้วก็น้องโมเน่ แล้วก็ Redeem Code เป็นรูปของน้องฮูปนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
จงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง